ไปสิไปวันอังคารขอยว่าว่าสิไปโดนบ่อก็โดนประมาณใกล้้องมายู่กลลปีใหม่แล้วจังมามาบ้านนี้แม่ได้สุขภาพเพิินไข้ขึ้นระบ่ไข้เน่แยระบ่จังไปกินยาตลอดแม่นานเพิินไข้แต่ว่าเพิินก็เวลาข่อยบ่อยู่เพิินก็เงาเนาะเพิินบมน้มีไผเพิินก็ได้ไปลานได้ะลานก็คือสิแบบเฮียนกับไปเน่บ่ไปเน่เพราะว่า ขนาดข่อยอยู่น่ะยังแบบบ<ม>อกเงินคนนั้นไปมีเงินกันาาแล้ก็ใส่ผ้ามา่านเอาเนาะใส่ผ้าม่านเอาคือข่อยว่าวน่ะแม่นแมนน้าหนินดีผ้าม่านหล่อยก็พูดจวนเนาะแต่ว่าจะจะใส่ผ้าม่านลายในตุ๊กับสบายดีแหละสวัสดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อ FC ของตูซิตที่หักแข้งบัสุู่สุคนพี่น้องไอ้บัสมองสุบอลบัวซีอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศยินดีตอนหักบ,บัตทุคนทุกฐานเขาสูสองยูทูบของตูซิ์ปั่นสุขอีกแล้วพี่น้องไอ้เนาะโดยพี่น้องมือนี่ตูสิิจกาได้พาพี่พาน้องมาปั่นความสุขอยู่ทางพีเด้พี่น้องเด้อทางเฮียนสาวบัวนะพี่น้องนเนาะทุกคนเอ้ ก็คือว่าอะไรล่ะคนกะบางคอมเมนต์กะคอมเมนต์ว่าไปหาสาวบัวนี่เฮือนสาวบัวแล้วแหละโบเนาะแต่คลิปนี้ก็จะมีคําตอบเด้อพี่น้องเด้อเนาะคือว่าเฮือนสาวบัวนี่กะแล้วแหละเด้อพี่น้องเดแล้วแล้ะเนาะกะเหลือประมาณออาเหลือประมาณสามสิบหรือว่าสิบเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะทาสี เอกมีหัวคันไดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอดตุศิษ์ขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าอ่บุนยังมาบริสุทธิ์มาช่วงนี้กะก็คือเห็นเนาะหลายๆคนเห็นในคลิปก็คือว่าตุสิษ์ต้องได้อ่าเรนไปซอยเหลือหลายๆคนที่ว่าอ่าถูกๆได้งากคือกันพี่น้องเอ๋เนาะคืออย่างสมบวกกับซอยอเกือบแล้วแล้วกะบัดนี้นกับมีเท็ด มาใหม่ต้องการคมเสวยเรือ,อ,อคือกันยางน้องมะนาวหรือว่าน้องน้ำขิงหรือว่าน้องมีเขาก็ต้องอ่าซอยทั้งนัง้นน้ำก่อนเนาะอ่าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เฮือนน้องนุ่นเนาะก็พึ่งจบเสร็จแล้วก็เฮือนน้องอ่าเฮือนน่องบัวหรือว่าเฮือนซาบัวบบานี้พี่น้องเลยเนาะแล้วก็เพื่อนจะเห็ดหัวขั้นใดให้เนาะสั่งแก้วเนาะบ่อบนหลดจากเพื่อนขึ้นแล้วก็อ่า บนยากขึ้นเนาะเหลือแต่ยังบ่ได้ติดกระโลเด้วยพี่น้องโดยเฮือนสบ,บัวแต่ว่าอา่เดี๋ยวเขาจะไปบอกรายละเอียดเรื่องติดกระโลกับติดเพดานพี่น้องเอยเนาะแต่ว่าจากว่าแล้วเป็นแล้วะพี่น้องเอาเบอ่งนี้ก็แล้วเป่นแล้วเนาะ เอ้าสบายดีสบายดีสบัวยังเว้าเรื่องบ่นอนป้าก็เลยคิดว่าคักแท้นี่เนาะก่นอันใหมานอนเนาะเออคิดว่าเพื่อแฟนเพิ่นบ่แมาอยู่ครับเนาะยังยังบ่มีปนเก่าบ่แม่นอพี่น้องเอ้ยแตนตอดบ่เป็นเอเพิ่นเ็ดบ่บ่แม่น ต or ั้งเช้าอะไรกินเผ็ดกินยำไม่กินจากแดงแบบนั้นเลยเนาะกะจับบ่นั่งก็ได้เด้อมานั่งไหมบ่บ่บ่เจนเอาก็ได้เจ้าเมื่อยใช้ลูกสาวค่อยไปเซเว่นแหละไปอุ่นเย็นอืมเยนบ่อยากไปแล้วค่อยบังคับไปมาหน่อยบ่โอ้มมีแต่แพงแทบบานเลยได้ได้ข่อยขออัาตัวหนึ่งเอาเลยได้แล้วปิดกันเด้มันยานมเหรอบ่ แกแล้วยังบอกคอยมีนมให้กินอยู่เมนถ้าถ้าตุ้คาแบบว่าแบบมีนมมีอย่างกะเอาไปได้เลยเพราะว่ามันกินข่าแล้วนะเพราะว่าขอน้เพิินไบตั้งแต่มันอยู่ในท่ององมันมันได้จะโดนระบ้ออันีจะโดนเลยแต่ว่ามัวา์นี่ตายตัวหนึ่งจักมือจักมือได้ผลตกอันนี้คือยังมีน้ำอยู่ชุ่มเนอะ สองส,สามมื้อสี่มื้อยันมื้อตกพร้อมกันแต่บ้าน<ม>บ้านเข<ม>าตกแต่ว่าอยู่นี่ยันตกแห้งอะไรเนาะน้ำยัองอ่งอยู่เอออยู่นี่แม่ผ่อยอันนั้นก็ะแห้งเตบิบอ๋อแห้งเติบไปแล้ว ตัวแมนเด้อไอ้รอยเห็ดีชางไปบ่งมาบ่เด้อนี่วังแมนกัดมือได้ปา่อบกลาอปเรีกบกุ้ก็รยอยู่นี่เ้ยโตตแต่ว่าร็อกให้คนอยู่นะคอยให้คอยน้ำตึแต่ว่าต้องต้อนั่นน้องนเดียวเลยหมอน่าอาเ่าะหมน้าด่างนะกองอเยาะอยู่เนาะ บางเถ้าโตบางตัวรับกระหายคนนะซื้อเหล็กมาเด้อมาหนีิพี่น้องเด้อซื้อเหล็กมาเด้อไปแล้วคือ่าเห็นเป็นตัวเดียวนี่บันอยู่กองตารางทั้งเบิร์ตสิบสองตตัวนี้แหละสองแม่ตัวขาวผู้งามตุใช่ใช่ตุขณะอัดตัวนอนนะตุตัวขาวฝันฝันแพงฮ่าตัวขาวฝันนอนน่ะนหละลูกใบกันมาลูกแม่หน้าตุ มีผายผูกคอพอดิเออว่ตกใจดีได้มั้ยพพี่น้องเดี๋ยวเอามาหน่อยก่อนใ่จับมาเบิร์นดูเดี๋ยวจจับมาคนตั้งกล้องก็ได้พี่น้องก็แค่จระชีพไม่ใช่จะเอามาแม่นมาเลยตัวระวังไลยเออผู๋ไม่นนอนดิยผู๋บอแม่นมีสองตัวอ๋อพร้อมกันแม่นโอ้ยยังแก้งเลยจิิงเลยอ่ะนะยังบาดเนี่ยตัวผูกคอหรอกนี่จะต้มงัดมันนี่ ข้ามายไว้ม uh, right. right. ่จเจตโตติดต oh, uh, yeah, ุ s <S right? ้ย so มันบ right. ่แม่บ่กความพิเรียนมันกระตุ้ยเองมันเออตัวนี้กับงามตัวนี้นี่แหละนี่แหละหนักอู้คือกันเลื่อยตุ้งหนักคอยรักสิเอาใช่ทุงตีนีอยู่เน่ตุ้งอู้นี่ทุงตีนี่ยูงแนี่ผุดตัวผู้แล้วบ่คือตัวเม่มึงเนาะตัวมียฮะตัวผู้โอ้ยจอดตัวเมีเออตัวเม่เนาะได้แล้วบ้านเนาะืนี่ไง เดี๋ยวเอ่าคือรถได้ตัวเองแมงอันนี้มัดข้างนอกอันนี้กระบะอั้าทางนอกก็ตายแล้วนอนบ่ต้องหากล้องใส่เดี๋ยวใครหากล้องก็ได้หากล้องแต่เอาเอาเข่าในโอ้โหเขายังมันปืนมันปืนเก่งได้ขนาดมันขึ้นเพื่อนใหม่ยังได้นะขึ้นเพื่อนยันมัดติ่นใส่รถใส่ยังได้ตัวเองโบมีบ่โบมี่ตุ่ยป้าบ่มี่หรอมามาเอาลูกไม่มัดทั้งหลายตัวโบมีมามาบ้านเฮาซ้กมารรมชาติซ้ักบาทนี่เบิ่งก่อนบ่มีตู้ ใส่กระเป๋าเจ้านี่ก็ได้ตู้ตัวเล็กหน่อยนี่ไงใช่กองเนาะสมบูรณ์เนาะเจ้าลุ้มก็มาลง้มสมบูรณ์แถวโอเคแถาเรื่องแถวโอเคเนาะมามามาแถวเรื่องเถาเรื่องมันแต่ว่ายังบันไดยหญ่ลงไปนอนอยู่เหื่นเนาะยังเมื่อเนาะค่อยไปเมื่อค่อยไปฝนตกแห้งๆนะค่อยๆค่อยไปนอนอยู่ฮั่นเพราะว่าในนี้มันหัวมันนอนบัไดก็เลยแล่นไปนอนพอดีนี่มันห้อนใจบอกก็เลยเปิดประตูไว้ก็เปิดลุ้มเพราะว่า ไฟเขาก็ยังบระเด็นเองลงเนาะมีแล้วก็มีบ่อหนึ่งมันหัวหัวบ่อหัวหัวแห้งบ่แห้งเติบหนึ่งคันจากหูกัดตอนนี้ย้ำผลไปแล้วเนาะได้ชสีได้ขึ้นไปจอดอยู่ได้เสได้หาสร้างไปจอดอยู่เนาะสั้นกับคันจะดุกับเปิดน้ำขึ้นก็ได้เพราะ่าเมื่อหน้าฝนโขคอยไปนอนหันนะเอยก็เลยเห็นว่ามนหนุมวนเซึ่งของเลยบ่บ่ทางออกไปเชื่อนครัวนะรด รถจักเจ้าได้สะรถจักนะอยู่ในเฮือนบ่ออะไรคือตาตุ๊กให้หมูยืมเออหมูมายืมเพราะว่าข่อยขี้บวข่อยได้ขนาคขันจอดไว้ยามันเพขนากะหมูยืมก็ยืมไปแต่ว่าเติมน้ำมันขนาดจะยืมดูอะไรได้เก่าเลยบ่อบ่อห้ยังบ่ได้ป้ายเลยเนาะยังเดี๋ยวคอยชีขคอยสีขคอยชี้ทามให้เพราะว่าชีฮหอดเดือนเลยเพรพะว่าเพิ่นว่า อันขบมา,ามห้มามบทถามนี่มันสิดนเด็บบไดดจะเถื่อนได้เนาะ,ะมือเปนอ่าบึงเด้อม,นค,อมนคือตาเสาสามโนโคั่วคอยชงเจ้าเลยเนาะดเดี๋ยวคอยสิถามให้ว่าอ่านที่ว่าห้ามาซื้อซื้อมือนนั่นได้แต่บ่เมื่คือโดนลายกับบึงชื่อได้เห็นเหมเดือนเลยนะฮะหอดแล้วเดือนนะตั้งแต่ปีปีใหม่ปีใหม่อืเนอันนี่กัเดือนชงแล้วบัดนี่คือเรื่องเฮือนบัดนี้เนาะ เอาลงก่อนก็ถูเจ้ากอะไรมันชีมัดจะกินหัวเบาโมีแมตโมมีมัดเอาลงก่อนนี่เอาลงเออเจันแล้จ็คไม่ยังจับมาล้มเบียก์ล้มงานก็บลยล้มมาเนี่ยเอาลงแนี่ลงเนี่เนาะเดี๋ยวอันคันว่าคันสีหน่ยลงกับยังโมมีไฟเนาะคือว่าเนาะเพราะว่าแบบนี้บัดนี้พยายามอยู่ทางอันท้ายหักว่าคือว่าผู้ใหญ่กับหลายๆคนกับ บได้ซอยเขามาเลยบ่บ่ที่สบัวว่าวาซิซอยเขามากแบบเงียบเงียบเพราะว่าทางไอ้ฮักเรากะซอยหลายทางซอยหลายทางช่วงนี้แล้วกเพราะว่าซอยซอยซัมนี้นี่กะคิดว่าคันคันว่าเอาไยไปกะอยู่ได้เยอะคนว่าอยู่ก่อนแต่ว่าแม่แก้ไขก่อนเพราะว่ากคือยังครอบครัวน้องมีตอนนี้เนาะแม่ยแหงอยู่อยู่ป่าอยู่ป่าแล้วกะ บ่ดแมนดินเจ้าของอีกบบมีเฮือนอยู่อีกจากเขาสีไลนี้ย่ำใดบ่นด้มีเล็กน้อยมีผู้ยิ่งหลายคนอีกคือว่าอยากซอยเอาบุญจากซอยให้ให้เพ้นลดพ้นจากอยู่ในป่าป่าที่ว่ามันเป็นแต่ย่านเนาะมันกะสีไขครกลัวอันสบัวกัยังสีไข่กลัวมีเฮือนตัวเองมีดินตัวเองบอกแบบว่านอนแต่ละมือกับบ่ได้คืดว่าสิมีผัยมาไล่อ่าบ่ได้คืดว่าย่านย่านผู้ใด ย่านตะคนยางขามอยู่หัวขั้นใดแหันนชื่อเนะเลยว่านั่นชื่อเพิ่นกะ <laughs> เพิ่นกะอยากฝากมาบอกว่าเรื่องเฮ็ดนะเพิ่นข่ามอุ้พเผเฮ็ด <laughs> เพิ่นสีเฮ็ดให้มันแล้ยอยู่ทั้งอันกระโหลกกระโลนะเระเฮ็ดให้มันแล้วแต่ว่าเพื่อนอยากซอยทางนั้นก่อนโดยกะบ่เป็นยังเฮากะแล้วแต่ความสะดวกของอ้ายเพิ่อนนะเพราะว่าเฮ้ากะเห็นใจเนอกคนอื่นที่ถูกก่าเฮ้ากันมีเคยลำบากหลายเฮ้าเคยถูกเนาะคือเชว่าคือสบตะกี้นี้ นี่จะเสาเฮือนตั้งเจดีย์อยู่ครับครับือชาวชาวบัวมีดินของตัวเองนอนบริขยานว่าไผ่มลายตูบเป็นตัแมนตูปทั้งหลังนี่ตูบซปทั้งหลังนี่ก็ไผ่ได้นี่แมนเพราะว่าดินมีดินมีห้องน้ำกับย่ออันนั้นนะห้องน้ำกับโบมีเลยห้องน้ำโบมีโบมีดินมีแต่แบบเอาไม้ไปพุกเป็นเฮือนอยู่อาศัยอยู่กืคอแมน จำพนมาว่าเอาไปไม่ออกนี้นี่แต่นี่จ้ะจักสิบยูไซบาเนี่ยพนก็เลยว่าเฮาสี่หาทางออกให้พนมีอ่าบ่นอยู่ก่อนบ่นอยู่แ่แมนแมนบ่นอยู่บ่นเศ้าแ้วกะจังคอยมาทางพี่คันคิดว่าคันมาติดกะโลหรือว่าติดแพดานนี่กะสีกะโลนี่กะสีเบดอยู่ประมาณสองหมื่นนี่แหละเนาะใช่เพิ่นคาสร้างคานอย่างเดนมีคาสร้างเลยกะ อ่ามีขาอุปกรณ์นําเดยันได้ซื้อปูนอีกนี่เพิ่มนี่ปูนนี่ทรายนี่อับาทิติโกโรนี่ติโกโรนี่ก็เบื้อลายได้แห่แห่บริสไซแห่บริสไซนี่จะทรายแลจวกับเพดานอีกทัดเป็นไปได้กะถ้าว่าอยากลงมาอยู่ก่อนก็ได้แล้วเฮามีแต่จ้างให้เขาเอาไฟดึงไฟลงไปเาแมนพาลูกไปอยู่ก่อนเพราะว่าคิดว่าอ้ายคิดว่าซอยทั้งนั้นให บันเท้าไห้มีบอลยู่ก่อนค่ยอยกับร่มกับเจ้าอยู่เล่าแล้วกับว่าเองเดียว mm. เด็กกับสิเกียวมาซอยเจ้าให้มันแล้วอันนี้เพื่อนกับว่าเองค่อยกับโบก้าว่า,วาเพื่อสบวัวได้มันบ่ได้เฮ็ดต่อบอเพื่อนก็เพื่อนเป็นคนที่ว่าเพื่อนว่าคำไหนคำนั้นอยูย่แล้วผู้ใหญ่นี่นะแต่คือสบวัวว่านะคันว่าซอยทางพุ่นก่อนก็ดีเนาะอีตนเขามีแต่พู้หยิงเด็กน้อยอีกดินหล่นคนเท้ามันบียสร้างออกนี่มึงเชื่อ ข้าวสกินกะบ่มีนี่คิดพุ่งชั่นห่วยเนาะคือบางคนนี่บ่มีไผ่อยากบ่อยกบ่มีไผ่อยากเป็นคนสัวเนาะในโลกนี่จะเป็นบุเชื่อข้ากินกะบ่มีนี่บ่มีทั้งออกเวียกกะบ่มีไปซอกเวียกกะบ่มีไผ่ครับเอาห้องบ่มีขโมยฮิวฮิวมุขเชื่อกะสันสัตตยานของคนหรือว่าของของสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี่มันกะสิเหตุได้ทุกวิีทางบุเชื่อไปหลักบอ พ่นบอ่นบอเพราะวะ่ามันบุยทังออกอันนี้มืเอเทาให้โอกาสเขาอ่าอันนี้ว่าะนะบ่บ่ได้ตีข้อหมายว่าครอบครัวนี่นะเป็นคนบดีดอันนี้เขาสมมติถ้าหากว่าเขาซอยเขาได้รุดพ้นแต่ตรงนั้นกะเรื่องที่เขาขึ้นว้มันจังบอกเกิดขึ้น,นเขากา็ได้บุญน้ำนี่กำลังใจต่อแม่นคึว่าเขาก็คิึว่าครอบครัวต้องมีกระชิคึว่าเพิ่นเพิ่นมีได้รับโอกาสแบบสบวได้รับจากอายเพิ่น ่าดสาบัวนี่กับบริบริมาแต่ไทยบริมาอยู่น้ำเม่น้ำอย่างได้นี่น้ำลูกซับเนาะแมนคือสปหาเงินแต่มาปั่วแม่ส่วนหนึ่งอ่าบมีฮอดบ่ได้ฟันบ่่ได้ตั้งบปได้ซ้ำเพือนแมนอันนี้อันนี้ตอนแรกก็ว่าสิไปหาเงินเนาะถ่าาแบบตุชิดยังบ่ได้มาส่งข่าวอีกเนาไม่คุยกันก็ค่อยคิดว่าเออถ้าแบบซ้ำนี่กะ ดีใจแล้วแต่ถ้าโบเซททำกันสิไปหาเงินเองอยากเห็นให้แล้วโดยใครกันเนาะคอยเก็บแมนแม่ก็อยู่เดี๋ยนเนดี๋ยวไปเที่ยวมาเนาะคือคือคือคอยว่ากันแหละอยากลงมาอยู่ก่อนก็ได้เอาไฟถามเขาว่าเ่าไหร เขาเอาไฟลงใส่เฮื่อนหลังนี้ค่อยค่อยถามแล้วเท่าไรพ่นวาอันสามพันบาทเพ,<อ>พราะเพราะว่าไฟเทามีเดี๋ยด้แม่เทาลงแล้วเทาลงแล้วมีแตให้ <นะ S 1> เขามาเดินให้สีเอาปักไฟไว้ใส่อยู่ใส่ซื้อจ้างเขามาเดินให้อันค่อยค่อยคิดว่าค่อยจะไปหาเงินแล้วก็อันมาแบบว่าอันติดกันลูกกอกลูกกงนะเพราะว่ามันบมีอันอีหยังปั่นลมเขาเข้าไปยู่แล้ว มันหายใจบวกอ๋อแล้วอยาเราอยากติดกันขโมยเพื่อว่าเปิดประตูบงเอี่ยมก็ได้เพราะว่าอันนี้มันข้าเปิดในบ่ได้เลยอยู่บ่อได้เมนมันมันแบบเข้าไปแบบมันอ่ำนะแบบว่าันสีไข่ประตูนอนกับญาติเมน๋นนี้ต้องมีเล็กใส่เนาะเมนอ๋อถ้าถามแล้วบ่ซสักอันเฮาติดอันนี้มันท่า คอยก็ไม่ได้ทำแต่ว่าก็คือสิบะแพงบางคนบอกว่าคือบบติดแอร์เขาบอกว่าคอยบบติดแอร์คอยติดอันลูกกงค่ะมันดีกว่าแอร์กว่าแอร์เนาะทำให้ฟัดเนาะจุ๊งไหนฟัดมัาสิบค่าไฟอีกนะอันนี้มันธรรมชาติสมมติแอร์ตายกับเสียเงินอีกแมนอันนี้อันนี้เขาติดถึงเลยติดเลยติดแล้วเลยติดจนพุ่นแหละน้องคุณน้องแต่ว่าเจ้าชิไปนี่ไปอยากมาติดตัวนี้เน่ย ไปคิดว่าสิไปมือเลยคันสิไปไปสิไปสิไปวันอังคารข่อยว่าคิดว่าสิไปโดนบ่อจะโดนประมาณใกล้องมายู่ะกลปีใหม่แล้วจังมากว่าันนี้แม่ได้สุขภาพเพิินไข้ขึ้นอ่ะบ่ไข้แนี่ยแต่บ่จังไปกินยาตลอดแม่นาเพิินไข้แต่ว่าเพิินกะบ่อเวลาข่อย่อยุเพิ่นกะเงาเนาะเพินบะนิ่มีไผเพิินบ่ได้ไปใส่ลานได้ซะรานก็คือสิแบบ มึงเฮียนกับไปแน่บ่ไปแน่เพราะว่าขณะค่อยอยู่นะยังแบบบังคับค่อยบังคับเอาแต่ถ้าเขาบมอยู่นี่แห้งแล้วเลยคือแบบก็ได้ไปมงเฮียนจะโทรมาเอาโทรดูเอาโทรก็คือเก่าเข้ามาญานเพราะว่าสีเมื่อแล้วสีเมื่อแล้วเด้ออ๋อเข้ามาอยู่คำว่านอนกลางคืนนอนบ่ได้สิบ่เลยขันคันสีไข่ผัดย่านแม่สีไปหาตัวเงินมาติดลูกกงนี่ก่อนแต่กระเพาะเป็นายลงมาบ่ ผู้ใหญ่ว่าสิภาคอันมาซอยอันนั่นอยางเงียบเลยเนาะสั่นกับพออันก็คือว่าแล้คือเงินเพิ่นเนาะเพิ่นแลแต่เพิ่นสิซอยเฮาบุญนะซอยทางอื่นซอยทางอื่นหรืเพิ่นมีทุกเวียกเพิ่นเนาะแม่นแมนอย่าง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 ไอเฮานี่แหละเนาะแม่นๆอนไอเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยโดยมันก็ว่าคันทางออกคิดว่าเอาไฟลงก่อนน่ะอยู่ได้อยู่ก็มีซ่องนึงเมื่อยประมาณสี่ห้มือนี่แหละอืแต่ว่าเพิ่นบอกว่า เขาบอกว่ามี่เอฟซีขีดหัวหรอกฉนเอาขีดหอัวอยังเขาบอกคือบบเคยมาถ่ายาเขาแจักเสื้อซองนี่ฝนเราหูวโอโอ้ว่าทำดอกสาซองใด้เนาะข้าบัวอยากไขาบัวเกี่ยว<ด>เออเนาะคือัอนวันนอนมันกะห่อนเนาะตอนตอน่าจะย้ำห่อนอีกได้หนิย้ำ<อ>เดือนสาดเดอนซีขับไปนอนกันเนาะโดยไปขนาดฝนตกเนาก็เข้าไปเขายังเปิดประตูนะแต่มันอ่ะมันมันหอมมันดีเนาะหอมมัน แอร์หมดเลยเด็กขันติดแอร์กันแลได้ห้าวัดบอดมีเนาะบไม่คันล้ำคนรวยแต่ว่าถ้าคันติดลูกกงเนี่ยมันอาจีพบวแพงกว่าแอร์เ้ากเปิดประตูนอนแม่นมันอยู่ได้ตลอดนะแล้วก็บม่ต้องเสียค่าไฟอีกลำแบบธรรมชาติเนาะแอร์บันทิดซ้ำห้องได้ขันติดเนาะแม่อยู่คนละห้องดิขันใส่ลูกกงคดใครเนี่ยเปิดประตูเนาะเดิหลายคนก็ถามหาอยู่สะบวเนาะแม่นคอยบคือเห็นในคลิปมาแล้วขันติดตามคอย แต่ละมือบริยูยซื้อไปทางนั้นไปทางนี้่อยก็เข้าใจอยู่เนะาะแห่งอยากให้แยกงานอยากให้เพื่อนสบัวแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าซัมมี่จะแล้วอยู่พี่น้องแต่ว่ามันอยู่บ่ได้โอเคพี่น้องเดี๋ยวสีพาทุกคนมาอัปเดตบึงเพื่อนสบัวเนาะสีเพิ่นก,เกเน็เก็บให้เนาะเก็บให้เรียบร้อยบับน,นี้ บบเราสบัวเราก็นั่งไปเอากระแจทุกคนเลยเนาะมาขายเบิง้งบอลลดขึ้นกับมีเนาะนบอลลดขึ้นกับมีซัมซแล้วคําว่าในช่วงเวลาที่ถ่าติดกลนี่อยู่ก่อนก็ได้แต่มันผัดนห้อนเนาะ,ะนแบบมันผัดนห้อนนี่ซืองาม,งามอ๋อรอเนาะเฮายังบไดมีชั้นนี้ได้เเน,ะน,ะน,ะนะาะก็ทางในผม จี้อันอสร้างแก้วเพ่นมาติดอันนี้ให้นะเกียนเพพ่นมาตีนะแล้วบัดที่นี่ห่างมันหลอกไ่ได้ผมก็เลยงัดออกอืให้อันข้าเจ้าง,งัดออกให้อ่นเห็ดหม่บบได้หะบอ่บบอันเ้ค่อันพ่นพ,นพ่นติสนะที่มันที่มันมีเพราะม,มีป้องเบ่เป็นยางเพราะมันลลอกบ่ได้นา,า<ห>นาแต่อันนี้มันคาบ่ฮะ มันติดคาอยู่แท่นะมันมีไหมเด็กที่หน้าหนาปิดเด็กที่หน้าอ๋อเราอยากให้มันเจ็บเนีนเราไม่อยากให้มันเป็นหูไม่อยากให้ซองเห็นแน่นแต่ว่าก็บันเป็นยางเพราะว่าปิดมาได้เออเจ้าเลยเอาออกแน่นโอ้ยใัรมีเงินกะเขาก็ใส่ผ้าม่านเอาเนาะใส่ผ้าม่านเอาคือข่อยว่านะแน่นเนีนหนานี่ติดผ้าม่านเด็ก็พูดจ้วนเนาะเออแต่ว่าจะจะใส่ผ้าม่านลายในตุ เราตดแหละกินมันบ่ออกมันซีเมนต์ขอตายรวยเยอะรวยเยอะแต่ขานั่งรถยก็ข่อยแต่ขานั่งรถก็ข่อยเจ้ายังไม่ตดบ่ตดแล้วทำตดเอาแหวนลงอะไรไปเห็ดไดบ่อๆบ่บ่มีไม่น้องบ่มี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 ได้ตดได้ตดใส่ตาบ่มีบ่มีน้ำมะลิตู้มเงี่ยงามงมเลิอันนี้ นอนหรือเปล่าโอ้เรื่องของเตือนมาแล้วนี่เพื่อนที่แบบแม่งบ่เวลาเจ้านอนไหนคันเปิดประตูบังเอี๊ยมแบบนี้อะไรกันคืนไหนจ้าย่านเจโยนเชียร์ขับปีนอ่าแมนแห้งแห้งห้องใครไปดินอ่าจับดูห่านจับดูดูแต่ว่าคือสบู่ว่าวม่ใชิมีเป็นลูกกงเล็กเนี่ยพี่น้องเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่ากันขโมยอ่าเล่นก็กันขโมยเขาเอิ้นกันขโมย

ได้ฉันนี่พอ่อพ่อได้คอยพ่อคือการคอยกันทีนแรกสามห้องนอนถูกเนาะเพอาใช่ได้คอยจงกินอะไได้ทีแรกว่าสิมาแน,นาะนําให้ว่าสิมาจะห้ดึงไฟลงมาแต่ห้ลงมาอยู่พี่ก่อน <Okay. S 1> ในช่วงเวลาที่ว่าเขาซอยทางพุ่นสําเร็จแหละไอ้ายอ้ายพ่อวายศิมาซอยอยู่ทางพี่เห็นมันแล้ว,วแต่ขันสั้นกะคขว่าสบ,บัวสิไปไปหาเงินก่อนกะอาชีพพอดี พอดีพร้อมกันเฮาซอยทั้งนั้นแล้วเลยกะเพื่อนกะมาเลยกะเพื่อนกะสิได้เงินมาติดลูกคงเล็กแล้วเฮากะสิได้เงินติดกระโลให้เลยกะยู่บบนี้เนาะเอาแบบนั้นสาก็ได้เนาะแต่กะขันเพื่อนไปกะเฮากะสีมันมาตอบลูกกับแม่เพิ่นอ่าอ่ะซีเป็นหันปนีเขาจ้างเงินซอยได้บ่ป้าบ่ทิมดอกเนาะอืมทิมมากกโทรหาจักรวาลมันลด มีแต่ว่าไม่แต่ขอกระชิบอกว่าขอขอค่ะรถกลับบ้านเน่ะขอกระชิบบอกจะว่าเป็นอยังกรให้โทรหาเพราะว่าโทรศัพท์กับเบอร์กับมีรถห้ากับมีแหละบ้านฉัเนาะกับพดขี่ม้าคนเดียวอยู่ไทยกับชาหน้าครับทีนเนาะโดถตัวชิตตู้ค้ำหรนอรถที่มาบึงลายเน่กับแมนน้ำมันรถเด้อสามแสน ตัดแรอยู่แม่เนาะแม่เนื้อมน้ำมันกให้ในกับกำลังก็ได้เนาะมันฮอนเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ห่าจะเบียดออกแล้วอยู่นอกให้งฮอนอยู่นอกเนี่ยมันมีลมเวลาติดกระโลนี่พอติดแผ่นเย็นเลยเย็นมันอายเย็นมันดีขึ้นแมนเย็นบ่ฮอนติดเพดานกับระโลนี่เย็นเย็นอร่อยเย็น เย็นแต่ตอนนี้อย่าจะปิดคลิปเลยจ้าเมนทีประมาณนี้แหละไป่นงเลยเนาะอย่าอยู่ดีไม่แห้งเนาะไปทีงานทางปลอดภัยมือใดนะไปนะบันคานบันคันบันทานสมากเลยเนาะโดยโอเครถจักรจอดไว้นี่บ่อแต่ละมือจอดอยู่ไนนี่บ่อบ่อเราไปสูก ว่าจอดวันี้มันแบบยังบ่มั่นใจค่ะหับดิวแม่เธอดงัดได้เนาะย่าเขางัดทางผมออกผมเอี๊ยบลามโซวว่าอย่พพ่นดีกว่าลามโซ่แล้วก็พซื้อไอ้มีอันนะอันมีกุญแจอีกอันหนึ่งซองอันเลยทีนี้ดูเนาะไปสบายดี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 ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะหลายคนที่ว่าเป็นยู่วงเป็นใหญ่ กินหอดซาบัวเนาะเอากะไปพาพีพานองมาเบิง่งมาหาซาบัวแล้วทุกคนเลยเนาะซาบัวกะสี่ได้อ่าไปไทยก้อนพนนเนาะไปหาเงินมาติดอันกันขโมยพี่น้องไเนาะกะดูสิกะเห็นดีเนาะเห็นดีอ่าเห็นดีเพราะว่าคือแม่กะอาการก็ดีขึ้นแล้วเนาะเฮือนกะได้สมนีแล้วกะเกือบแล้วแหละเนาะว่าเพิ่นอยากอ่าคือเพิ่นกะอยากยู่ะแหละแต่เพิ่นก็จะไปหาเงินมา ติดก่อนพันบาติดอันนี้แหละพี่น้องเออเนาติดคันขโมยเพราะว่าคันนอนกลางคืนถ้าเปิดผงเอี่ยมมันกับ,บห้อนก็เมียนควาเพลินอยู่เนาะกะเห็นดีเนาะกะผักพี่น้องเป็นกําลังใจด้วยว่าผู้ใดเนาะบ่อยากให้ซาบัวไปทํางานกะติดให้ติดผู้ใหญ่ใจบุญเนาะคิดว่าอีตนซาบัวอยากให้อยู่กับเม่กับลูกกะส่งเงินมาติดอันกันขโมยกะเข้ากะตุสิดกะที่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอยเนาะหรือว่าบ่มีกะ ขากะจำเป็นต้องให้เพื่อนได้ไปเลยพี่น้องเอ๋เนาะเพิ่นกะเพิ่นกะอยากได้อยากอยู่ข้ากะเห็นดีเนาะต้องซอยตัวเองพี่น้องเอ๋อ่าเด็กกะคือทางผู้ใหญ่ทั้งตัวซิดเพิ่นว่าเพื่อนกะอยากซอยอยู่แต่ว่าเพิ่นมีบอนหลายบอนซอยพี่น้องเอ๋เนาะซอยคนที่ยังบ่มีดินบ่มีเือนอยู่ก้อนเพิน่นว่าอ่าหลังจากนั้นจะจังสีมาซอยสักบัวเนาะประมาณนั้นพี่น้องเอ๋เนาะสำหรับคลิปนี้ตัวชิดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แน่นนพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์แลวก็บอกควาโฆษณาให้แน่พี่น้องเอ <c oughs> ๋ <c oughs> สุดท้ายนี้ตัวชิดเจ็จชิด <c oughs> ได้ขอกาวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี